คุณเชื่อไหมคะ รถคันนี้ฟรีดาวน์ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้ำจากคูโบต้าอีสานอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ น้ำจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M7508 คันนี้ค่ะ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M7508 คันนี้ค่ะ มีขนาด 75 แรงม้า มาพร้อมกับน้ำหนักตัวถึง 3,240 กิโลกรัม ทรงพลังยิ่งขึ้นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะ เผาไหม้ได้สมบูรณ์แบบและยังรองรับน้ำมัน B20 อีกด้วยค่ะ คล่องตัวไม่มีสะดุดตามเอกลักษณ์ของแทรกเตอร์คูโบต้าเลยค่ะ ด้วยระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางแบบไฮดรอลิกชัตเทิลเดินหน้าถอยหลังได้ โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์และหยุดรถสนิท เกียร์ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังทำให้ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย กรองอากาศแบบแห้งสามารถดักฝุ่นได้ดีขึ้น ลดการอุดตันของเครื่องยนต์ พร้อมลุยงานหนักด้วยระบบขับเคลื่อน4ล้อ ช่วยเพิ่มแรงฉุดลากและพลังในการขับเคลื่อนได้ถึงขีดสุด ตำแหน่งถังน้ำมันใหม่ด้านข้างรถแทรกเตอร์ทำให้การเติมน้ำมันสะดวกมากยิ่งขึ้น โฉบเฉี่ยวสะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์รถโฉมใหม่ ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมกับตัวถังที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ไฟส่องสว่างบริเวณโครงหลังคาค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังแทรกเตอร์ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะทำงานให้แก่ผู้ขับขี่ในเวลากลางคืนค่ะ เครื่องมือขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมที่วางขวดน้ำบริเวณด้านขวามือของผู้ขับขี่ ช่วยให้หยิบใช้ได้อย่างสะดวกสบายค่ะยังมาพร้อมกับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ค่ะ สามารถชาร์จโทรศัพท์อุปกรณ์ไฟฟ้าระหว่างทำงานได้ เช่นลำโพงวิทยุเป็นต้นค่ะ มาตรฐานความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้วยเข็มขัดนิรภัยและโครงหลังคานิรภัยแบบ ROPS ค่ะ ช่วยป้องกันผู้ขับขี่จากอุบัติเหตุพลิกคว่ำของแทรกเตอร์ คูโบต้ารุ่น M Series ใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างหลากหลายค่ะ ง่ายสบายทั้งงานไร่และงานสวน แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M7508 คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 158,000 บาทค่ะและสำหรับลูกค้าเกรด AA+ นะคะ สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงอีก 3 ชิ้นค่ะ แล้วยังรับประกัน 2 ปีหรือ 2,000 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจค่ะ สามารถติดต่อช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครที่เพจคูโบต้าอีสาน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ